นี้เค้กจะมาสอนการทำชุดตกแต่งเค้กนะคะ เป็นเครื่องสำอางสำหรับแต่งเค้กค่ะ ขั้นแรกนะคะ เค้กใช้กัมเพจสีแดงค่ะ รีด แล้วก็ใช้ตัววงกลมนะคะ กดเพื่อจะทำตัวอายแชโดว์นะคะ ใช้สีอ่อนลงมาค่ะ รีดแล้วก็กดวงกลมค่ะ ไว้นะคะ แล้วก็ใช้อีกสีหนึ่ง เค้กจะใช้ทั้งหมดสี่สีนะคะ ในการกดเป็นอายแชโดว์สี่หลุม อ่า แล้วก็กดเตรียมไว้นะคะ ทั้งสี่สีเลย เค้กก็จะใช้สีแดง สีชมพู แล้วก็ชมพูอ่อน แล้วก็ม่วงค่ะ มีใช้ทั้งหมดสี่สีค่ะ จากนั้นนะคะ เค้กก็จะเอากัมเพจสีดำอะค่ะ มาทำตลับของอายแชโดว์ แล้วก็รีดนะคะ รีดให้มีความพอดีค่ะ ไม่ต้องหนามากหรือว่าบางมาก ใช้น้ำนะคะ เป็นตัวเชื่อมค่ะ จากนั้นก็วางสีที่เราเตรียมไว้ค่ะ สีสีนะคะ อ่า แล้วก็ใช้มีดตัดนะคะ ใช้มีดตัดค่ะ ตัดระหว่างให้มันเป็น กล่องใส่อายแชโดว์ค่ะ เราจะเว้นที่ว่างไว้นิดนึงนะคะ เพื่อจะวางเว้นด้านข้างไว้นิดนึง เพื่อจะเป็นทำเป็นที่วางแปรงค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาทำตัวแปรงค่ะ ใช้กัมเพจสีดำนะคะ ใช้ใช้ smoother ค่ะ ทำเป็นก้านยาวๆ แล้วก็วัดดูนะคะ ถ้าหากไม่พอดีอย่างเงี้ยค่ะ เค้กก็จะตัดออกนะคะ ทำให้พอดีตลับแป้ง แล้วก็ใช้น้ำทาค่ะ แปะลงไป จากนั้นนะคะ เค้กใช้กัมเพจสีขาวค่ะ ทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็ทำให้เป็นรูปหยดน้ำค่ะ ค่ะ ทำให้เป็นรูปหยดน้ำให้ ให้พอดีกับตัวแปรงของเรานะคะ นี่ค่ะ ทำทั้งสองข้างเลยนะคะ ทุกครั้งที่เปลี่ยนสีเค้กจะใช้เช็ดชู่เปียกนะคะ เช็ดมือตามด้วยเช็ดชู่แห้งเพื่อไม่ให้สีมันติดมือเราค่ะ ไม่งั้นสีมันก็จะปนกันไปหมดค่ะ ตัวนี้เค้กจะทำเป็น blush on นะคะ เค้กทำเป็นวงกลมตัวใหญ่ค่ะ บลัชออนก็จะมีเราสามารถกำหนดได้นะคะว่าเราอยากได้สีอะไร ตัวนี้ที่เค้กทำเค้กก็จะมีสีม่วง สีชมพูอ่อน แล้วก็สีชมพูเข้มค่ะ สีชมพูเข้มหรือสีพีช คือแล้วแต่เราเลยนะคะ กดลงไปค่ะ กดไว้นะคะ ให้มันเป็นวงกลม แล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ บางที อ่า แป้งอย่างเงี้ยค่ะ ขอบมันจะแบบขาดไม่ดีใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเราก็เก็บขอบค่ะ เก็บขอบให้เรียบร้อย ค่ะ เอาไว้ก่อนนะคะ ต่อ ตัวนี้ก็จะเป็นทำตลับเนาะ อ่า แล้วก็วัดดูค่ะว่าโอเคไหม วงกลมประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ทาน้ำค่ะ แปะลงไปเลย แล้วใช้ตัววง วงกลมที่ใหญ่กว่านะคะ ตัดกดลงไปแล้วก็ตัดเลยค่ะ ตัวนี้เค้กลืมอัดคลิปไว้ให้นะคะ ลืมกดอัดต้องขออภัยด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเค้กก็จะมาเป็นถึงขั้นตอนการทำลิปสติกค่ะ เค้กใช้วงกัมเพจสีดำนะคะ ทำเป็น อ่า ตัว ตัวลิปสติกฐานข้างล่างอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้ smoother นะคะ ทำให้เป็นวงกลม แล้วก็ตัดนะคะ ให้เท่าๆกัน อันนี้เค้กทำลิปถึงสามสีด้วยกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะใช้ตัวสีเทาค่ะ เวลาเปิดลิปออกใช่ไหมคะ เราก็จะไม่เห็นตัวข้างในเนาะ เราจะใช้สีเทาหรือสีอื่น หรือสีขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย ใช้ smoother นะคะ ทำเป็นวงกลมค่ะ เป็นแท่งยาวๆ แล้วก็จะตัว เอ่อ นั้น ตัวฐานของเรามาวัดนะคะ ว่าพอดีกันไหม เท่ากันหรือเปล่า ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัด แล้วก็เก็บขอบให้เรียบร้อยนะคะ เก็บขอบ ตัดแล้วก็เก็บขอบ ใช้สมูทเตอร์ smoother นะคะ ทำทีหนึ่งเพื่อ เพื่อให้มันแบบเนียนขึ้นค่ะ เวลาตัวขอบอะค่ะ มันจะไม่เบี้ยว แล้วก็เอานำมาต่อกันอย่างนี้นะคะ มาเชื่อมกัน ใช้น้ำเชื่อมค่ะ น้ำผสานนะคะ ต่อกันไว้ค่ะ นี่ค่ะ แปะลงพักไว้นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาต่อไปนะคะ ก็จะมาทำตัวลิปค่ะ อันนี้น่าจะลืมกดถ่ายไว้แล้วก็ใช้ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้สีแดง ทำเป็นลิปใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดฝั่งหนึ่งแหลมๆ ตัดฝั่งหนึ่งกลมนะคะ มาวัดดูว่าเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันแล้วก็ใช้นี่ค่ะ น้ำเชื่อมก็จะได้ลิปทั้งสามสีค่ะ บางตัวเค้กอาจจะลืมกดอัดนะคะ เพราะ เพราะมันกดอัดยาวๆไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อ่า ต่อไปก็จะเป็นทำเป็น เอ่อ ตัวแปรงปัดแก้มค่ะ ใช้สมูท ใช้กัมเพจสีดำนะคะ แล้วก็สมูทเตอร์ค่ะ ทำเป็นก้านยาวๆ ใช่ค่ะ ทำให้ด้านหนึ่งแหลม ด้านหนึ่งแบบใหญ่หน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็จะใช้แบบเอียงสักแบบเล็กน้อยเพื่อให้ด้านหนึ่งเอียงค่ะ จากนั้นนะคะ เค้กใช้กัมเพจสีน้ำตาลค่ะ ทำมาเป็นแปรงค่ะ เค้กจะทำเป็นวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นรูปหยดน้ำ จากนั้นก็ไปวัดที่แปรงเราว่ามันพอดีไหม เนี่ยค่ะ ถ้าวัดแล้วมันพอดีใช่ไหมคะ ก็ทาน้ำค่ะเหมือนเดิม แล้วก็เชื่อม ทาน้ำแล้วก็เชื่อมนะคะ เพื่อที่แบบจะให้มันติดกันนะคะ แล้วก็กดลงไปนิดนึงค่ะ วัดดูถ้ามันโอเคแล้ว แล้วก็เชื่อมกันไว้ค่ะ เดี๋ยวพอมันแห้งมันก็จะติดกันเองนะคะ อาจจะใช้เวลาแห้งนิดนึง ส่วนตัวนี้นะคะ เค้กก็จะทำเป็นแบบ เอ่อ เก็บความเรียบร้อยค่ะ ของตัวแปรงนะคะ ใช้กัมเพจสีเทาค่ะ ทำเป็น เอ่อ ตัวแปะตรงนี้ค่ะ แปะลงไปนะคะ วัดให้พอดีแล้วก็แปะลงไปเลย นี่ค่ะ อ่า ก็จะแปรงก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ แปรงมันยังไม่เหมือน ยังไม่สมจริงใช่ไหมคะ <laughs> ทีนี้เค้กก็จะใช้มีดนะคะ กดๆให้มันเป็นแบบเหมือนเป็นลายเส้น เป็นแบบ เอ่อ ให้มันสมจริงมากขึ้นนะคะ เก็บรายละเอียดให้มันสมจริงมากขึ้นนะคะ ใช้มีดกดๆๆๆให้เกิดลาย เหมือนเป็นแบบเส้นๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้มีดหลายขนาดเลย <laughs> บางทีมีดบางตัวนะคะ กดลายไม่ค่อยชัด อ่า ก็ใช้กดๆๆลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เครื่องสำ ชุดเครื่องแต่งหน้า เครื่องสำอาง จากนั้นนะคะ เค้กใช้ปากกาค่ะ ปากกาสีกินได้นะคะ วาด วาดเครื่องหมายของเขานะคะ อันนี้จะเป็นตัว Chanel เนาะ เค้กก็วาดลงไปค่ะ ที่จริงแล้วก็แค่นี้นะคะ มันก็สามารถที่จะแบบปล่อยให้เขาแห้ง หรือถ้าใครอยากอบนะคะ ก็เอาไปใส่เตาอบสักแบบ อ่า ทำไว้เย็นนี้ พรุ่งนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่สำหรับใครที่ไทยที่ทำขายนะคะ ก็จะใช้เวลาอบนานหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ